นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พรัมมาจะโลกา ธิปติสหัมบติ กันอัญชลีอัน ทิวารังอายาจถา สันติทาสัตตา ปารักชังคาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปะชัง ท้าวสหัมบดีแห่งโลกได้ประคองอัญชลีทูลวิงวอนพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐว่า สัตว์ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยมีอยู่ในโลกนี้ ขอพระคุณเจ้าโปรดแสดงธรรมอนุเคราะห์ด้วยเถิด นิมนต์พระอาจารย์ครับ
นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขออนุโมทนา กับญาติโยมที่ได้มา ทำกุศลกันทุกวัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ วันนี้จะได้ นำเรื่องราวที่มาในขุททกนิกายธรรมบทเหมือนเดิม แต่มาในสหัสวรรค ว่าด้วยเรื่องของนางกีสาโคตมี เราก็จะมาดูเหตุการณ์บางอย่างบางทีเราก็คาดไม่ถึงนะโยม โยมเคยเห็นไหมว่าอยู่ๆทรัพย์สินของเราเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ที่เคยเห็นเนี่ยเป็นทองก็เปลี่ยนเป็นถ่าน โยมเคยเจอไหมถ้าโยมเจออย่างนั้นนะโยมจะทำยังไง เออก็โยมดูนะคนที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหาแบบอย่างไร พระศาสดาเนี่ยเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันเนี่ยก็ได้ทรงปรารภถึงนางกีสาโคตมี เรื่องเดิมเนี่ยมันมีอยู่อย่างนี้ว่าได้ยินว่า มีเศรษฐีผู้หนึ่งเนี่ยอยู่ในกรุงสาวัตถี เศรษฐีนั้นเป็นผู้มีทรัพย์สี่สิบโกฏ นะสี่สิบโกฏแล้วก็จะมีห้องคลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยเป็นด้วยเงินทรัพย์สินเงินทอง แต่ทรัพย์สี่สิบโกฏในเรือนของเศรษฐี นั้นเนี่ยได้กลายเป็นถ่านไปหมดเลย โยมเห็นแล้วโยมตกใจไหม ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยทรัพย์สินของเราเนี่ยในห้องคลังเนี่ย จากที่มันเป็นเพชรนิลจินดา มีทองอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยพอตื่นขึ้นมากลายเป็นถ่านไปหมดโยมจะทำยังไง ส่งสอบสวนกันหนักเลยเนาะทั้งบ้านเลยมีใครอยู่บ้างเนี่ยใครไปทำอะไรตอนกลางคืนนะเออ เศรษฐีเห็นเหตุการณ์นั้นก็เกิดความเศร้าโศก จึงห้ามอาการเสียนอนอยู่บนเตียงน้อยเออแกก็เห็นแล้วเนี่ย ก็เสียใจแล้วก็นอนนอนแบบเหมือนกับคนหมดอะไรอ่ะ เพื่อนผู้หนึ่งของเศรษฐีนั้นก็เลยถามว่าเหตุไรเนี่ยจึงเศร้าโศกนักเพื่อน ได้ฟังความแล้วเนี่ยกล่าวว่า อย่าเศร้าโศกเลยเพื่อน ฉันนั้นเนี่ยมีอุบายอย่างหนึ่ง จงทำอุบายนั้นเถอะเออแกก็มีอุบายแสดงว่าเป็นคนฉลาด แกก็เลยบอกให้ให้ให้อุบายอย่างหนึ่ง เศรษฐีก็เลยถามว่าทำอย่างไรเล่าเพื่อน ทำอย่างไรเล่าเพื่อน เพื่อนของเศรษฐีก็เลยกล่าวว่าเพื่อน ท่านจงปูเสื่อลำแพนที่ตลาดของท่านของตน แล้วก็ทำถ่านให้นำถ่านเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็น
ไปกองเอาไว้แล้วจงนั่งขาย จงนั่งเหมือนจะขาย คือเอาถ่านทั้งหมดอะนะจากในห้องคลังนั่นแหละที่เห็นเป็นถ่านน่ะเอาไปกองไว้ กองไว้ในตลาดของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็นั่งนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เหมือนกับทำเป็นเหมือนกับพ่อค้านั่งขายถ่าน แต่พ่อค้านั่งขายถ่าน บรรดามนุษย์ที่มาแล้วมาแล้วคนไรเล่าพูดอย่างนี้ว่า คนอื่นๆเนี่ยเขาขายผ้า ขายน้ำมัน ขายน้ำผึ้งแล้วก็ขายน้ำอ้อยเป็นต้น ส่วนท่านเนี่ย นั่งขายถ่าน ท่านพึงพูดกับคนเหล่านั้นว่า เราไม่ขายของของตนจะทำอะไรได้ ส่วนถ้าว่า ผู้ใด กล่าวกับท่านอย่างนี้ว่า ชนที่เหลือขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้ง และขายน้ำอ้อยเป็นต้น ส่วนท่านเนี่ยนั่งขายเงินนั่งขายทอง ท่านพึงพูดกับ คนผู้นั้นว่าเงินทองที่ไหน ก็เมื่อเธอพูดว่านี่ไง ท่านจึงพูดว่าจงนำเงินทองนั้นมาก่อน แล้วรับด้วยมือ ของที่เขาให้ในมือของท่านอย่างนั้นนะก็จะกลายเป็นเงินและทอง ก็ถ้าผู้นั้นเป็นหญิงสาวรุ่น ท่านจงนำมาเพื่อบุตรในเรือนของตน มอบทรัพย์สี่สิบโกฏให้แก่นาง พึงใช้สอยเงินทองที่นางให้ ถ้าเป็นเด็กชาย ท่านพึงให้ธิดาผู้เจริญวัย แล้วในเรือนของท่านแก่เขา แล้วก็ให้มอบทรัพย์สี่สิบโกฏนั้นน่ะให้แก่เขาไว้ใช้สอย ตามที่เขาให้ อุบายคืออะไร คือเพื่อนเนี่ยรู้ว่าเนี่ยมันเป็นทรัพย์ทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่ามันด้วยวิบากบางอย่างนะโยม มันทำให้ทรัพย์นั้นเนี่ย กลายเป็นถ่าน เพื่อนก็เลยบอกว่าให้เอาไปกองขายไว้ แล้วก็ให้เรานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย ทำเป็นเหมือนกับขายของ นะถ้าเกิดใครมาบอกว่าเอาทำไมมานั่งขายถ่าน ก็บอกไปเลยว่าเอาทำไมขายของตนไม่ขายถ่านแล้วจะไปทำอะไร แต่ถ้าเกิดใครมาบอกว่า ทำไมท่านนั่งขายเงินขายทอง เอออันนี้เนี่ยแสดงว่าคนนี้เขามีบุญ นะก็ให้ ให้ มอบทรัพย์นั้นน่ะให้กับคนคนนี้เลย นะจะเป็นผู้หญิงก็ให้นำมาเป็นสะใภ้ ถ้าเป็นผู้เอ่อผู้ชาย ก็ให้มอบลูกสาวของตัวน่ะให้กับผู้ชายนั้นแล้วก็ให้นำเข้าบ้าน แล้วก็มอบทรัพย์ทั้งสี่สิบโกฏให้กับเขาไป แล้วเวลาใช้สอย ก็ให้ขอจากเขา เออ ทรัพย์ของเราจริงๆนะกลายเป็นของคนอื่นโดยปริยายไปเลยนะเออเป็นแบบนี้ เศรษฐีนั้นกล่าวว่าเอออุบายนี้ดี จึงให้ จึงทำถ่านให้กองไว้อยู่ในร้านตลาดของตน นั่งจำเอ่อนั่งทำเหมือนจะขาย คนเหล่าใดพูดกับเศรษฐีนั้นอย่างนี้ว่า ชนที่เหลือทั้งหลาย ขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้งและขายน้ำอ้อยเป็นต้น ท่านนั่งขายถ่าน ก็ให้คำตอบแก่คนเหล่านั้นว่าฉันไม่ขายของของตนแล้วจะทำอะไรจะทำอย่างไร เขาถ้าไม่ขายของตนแล้วแล้วจะทำอะไรกิน ครั้งนั้นมีหญิงสาวรุ่น คนหนึ่งชื่อว่าโคตมี ปรากฏชื่อว่ากีสาโคตมีเพราะนางมีสรีระ บอบบาง เป็นธิดาของตระกูลเก่าแก่ ได้ไปยังประตูตลาดด้วยกิจอย่างหนึ่งของตน ก็ได้เห็นเศรษฐีนั้นนะ จึงกล่าวอย่างนี้ว่าพ่อ ชนที่เหลือขายน้ำขายเอ่อขายผ้าขายน้ำมัน น้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้น ทำไมท่านจึงนั่งขายเงินขายทองเล่าเออก็ถามเลยนะว่าทำไมถึงนั่งขายเงินขายทอง เศรษฐีก็เลยตอบไปว่าเงินทองที่ไหนแม่ เออตามตามตามที่เพื่อนบอกเลยเงินทองที่ไหน นางโคตมีก็เลยกล่าวว่า ก็ท่านนั่งจับเงินทองนั่นเองไม่ใช่เหรอก็นั่งจับอยู่อ่ะไม่ใช่เงินทองเหรอเออมันเป็นถ่านนั่นแหละที่เขาเห็น เศรษฐีเลยกล่าวว่าไหนแล้วเจ้าจงนำเงินทองนั้นมามาให้ดูสิแม่ก็เลยเรียกน้องหยิบให้ดูสิไหนเป็นเงินเป็นทอง นางก็เลยโอบเต็มมือ เอาถ่านนั้นโอบเต็มมือแล้วเนี่ยก็วางไว้ในมือของเศรษฐี ถ่านนั้นก็ได้เป็นก็ได้กลายเป็นเงินและทองทั้งหมดเลย อันนี้ก็ได้เป็นบุญของนางด้วย ลักษณะอย่างนั้น ลำดับนั้นเศรษฐีก็เลยถามนางว่า แม่เรือนของเจ้านั้นอยู่ไหน เมื่อนางตอบว่าอยู่ที่โน่น รู้ความที่นางยังไม่มีสามีแล้ว จึงเก็บทรัพย์นำนางมาเพื่อบุตรของตน แล้วก็ได้ให้ได้มอบทรัพย์สี่สิบโกฏไว้ ทรัพย์ทั้งหมดนั้นก็ได้กลายเป็นเงินและทองเหมือนเดิมเลย เต็มคลังเหมือนเดิม เงินทองก็กลับมาเหมือนเดิม นางก็คือได้เป็นผู้มีบุญนั่นแหละ ได้ใช้ใช้สอย ทั้งทั้งนี้ว่าเป็นทรัพย์ของเศรษฐี แต่ทรัพย์นั้นกลายเป็นถ่าน ปัจจัยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ สมัยอื่นอีก หลังจากนั้นเนี่ย นางได้ไปอยู่ในตระกูลของเศรษฐีแล้วเนี่ย ก็ได้ตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ขึ้นมา โดยการล่วงไปแค่เพียงสิบเดือน นางก็ได้คลอดบุตรแล้ว บุตรนั้นเนี่ยได้ทำกาละในเวลาที่เดินได้ เป็นบุตรที่นางก็รักนะ รักมากเป็นบุตรคนแรกอะ แล้วเป็นเด็กกำลังหัดเดินอะ แล้วก็มาเสียชีวิตในขณะนั้นนั่นแหละ นางห้ามพวกชนที่จะนำบุตรของตนไปเผาเนี่ย เพราะนางไม่เคยเห็นความตาย คือนางเกิดมาเป็นคนมีบุญนะโยม ไม่เคยเห็นคนตาย ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยไม่เคยเห็นคนตายเลย ก็ได้อุ้มร่างของบุตรผู้ตายแล้วเนี่ยด้วยเซเอล ด้วยหวังว่าจะถามถึงยาเพื่อบุตรของตนเอง คือจะหายาอันหนึ่งเนี่ยเพื่อให้ลูกของตนเนี่ยได้ได้กิน แล้วก็เพื่อจะได้ฟื้นขึ้นมา จึงได้เที่ยวถามไปตามลำดับเรือนว่า ท่านทั้งหลายรู้จักยาเพื่อบุตรของฉันบ้างหรือเปล่า เดินไปถามทุกบ้านเลย เป็นคนรักลูก แล้วก็อุ้มลูกไปด้วยนะ ก็ถามว่ามีใครบ้างมียาที่จะรักษาลูกของตนได้ ทีนั้นเนี่ยคนทั้งหลายก็เลยพูดกับนางว่าแม่ เจ้าเป็นบ้าหรือหรือเปล่า เจ้าเที่ยวถามถึงยาเพื่อจะรักษาบุตรที่ตายแล้ว คนทั้งหมดก็บอกเลยว่า เอ้า เจ้าเป็นบ้าแล้ว เที่ยวหายาที่จะรักษาคนตายเนี่ยมันไม่มันไม่มีหรอก นางสำคัญว่าจะได้คนผู้รู้จักยาเพื่อบุตรของเราอย่างแน่แท้ จึงเที่ยวไปต่อ คือมีความมั่นใจว่าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยหายาเนี่ยรักษาลูกของตนได้ ทีทีนั้นเนี่ยก็มีบุรุษคนหนึ่งเนี่ยแกเป็นคนฉลาด เป็นบัณฑิตคนหนึ่งเห็นนางแล้วก็คิดว่า ธิดาของเรานี้จะคลอด เอ่อ เห็นทีว่าธิดาคนนี้เนี่ยจะคลอดบุตรคนแรก ไม่เคยเห็นความตาย เราเป็นที่พึ่งของหญิงนี้ย่อมควร จึงได้กล่าวว่าแม่ ฉันรู้จักยา แต่ ฉันรู้จักคน เออ แม่ฉันไม่รู้จักยา แต่ฉันรู้จักคนผู้รู้ยาคนหนึ่ง เออก็เลยกล่าวงั้นว่าตัวเองอ่ะไม่รู้จักยาหรอก แต่มีอยู่คนหนึ่งอ่ะรู้จักยานี้ ที่จะรักษาคนตายเนี่ย นางโคตมีจึงกล่าวว่า ใครล่ะพ่อ บัณฑิตนั้นจึงกล่าวว่า แม่พระศาสดาเนี่ยทรงทราบ จงไปทูลถามพระองค์เองเถิดเออให้ไปถามใครพระพุทธเจ้า เออเอาคนตายอุ้มคนตายไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอยา ก็มียานะมียารักษาด้วย นางกล่าวว่าพ่อฉันจักไปจะทูลถาม ดังนี้แล้วก็ได้เข้าเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่สุดข้างหนึ่งทูลถามว่า ทราบว่าพระองค์ทรงทราบยา เพื่อบุตรของหม่อมฉันหรือพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสตอบว่าเออเรารู้อ่ะเรารู้เดี๋ยวโยมจดไว้นะเอาไปรักษา เนี่ยยาวิเศษ <laughs> นางโคตมีก็เลยตอบว่าได้อะไรจึงควรจะถามว่าอะไรได้อะไรมาเป็นตัวยาเนี่ยจึงควร พระศาสดาจึงตรัสว่า ถ้าได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดสักหยิบมือหนึ่งก็ควร เมล็ดพันธุ์ผักกาดเอามารักษานะ นางโคตมีจึงตรัสกราบทูลว่าจักได้พระพระเจ้าข้า แต่ว่า จะได้ในเรือนของใครเล่าจึงสมควรเออแกก็เป็นคนฉลาดนะ คือต้องได้เมล็ดพันธุ์ผักกาด แต่นางก็ไปหายามาตลอดแล้วมันไม่มีสักที่อ่ะ ใช่ไหมนางก็เลยถามต่อเลยว่าแล้วเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ย จะต้องไปหาที่ไหน จึงจะสมควร พระศาสดาจึงตรัสตอบว่า ถ้าว่าบุตรหรือธิดา ใดๆในเรือนของผู้ใดไม่เคยตาย ให้ ให้ไปเอา เมล็ดพันธุ์ผักกาดจากเรือนนั้นน่ะจึงสมควร ให้ไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดนะ จากเรือนของคนที่มีบุตรที่ไม่เคยตายเลย นะให้ไปหาที่นั่นอันนั้นน่ะสมควร เอามาเป็นยา แล้วนะโยมคิดว่าจะมีไหม ไปหาบ้านที่ไม่มีลูกลูกลูกเหลือญาติตายอย่างมีไหม มีไหม ไม่มีนะไม่มีหรอกว่าบ้านหลังไหนจะไม่มีคนตาย มันก็มีทุกเรือนนั่นแหละ นาง นางโคตมีก็ทูลรับว่าดีละพระพุทธเจ้าข้า แล้วก็ถวายบังคมพระศาสดา อุ้มบุตรผู้ตายแล้วด้วยสะเอวเข้าไปภายในบ้าน ยืนที่ประตูเรือนหลังแรกกล่าวว่า เมล็ดพันธุ์ผักกาดในเรือนนี้มีบ้างไหม ทราบว่านั่นเป็นยาเพื่อบุตรของฉันเออไปยืนตะโกนถามเลยอ้าวใครมีบุตรไอ้บ้านหลังนี้เนี่ย มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดไหม เพราะฉันรู้ว่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยจะรักษาลูกของเราได้ อย่างนี้ คนก็เลยเอ่อคนทั้งหลายก็เลยตอบว่ามี แล้วก็นางก็จึงถามต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นจงให้เถิด จงให้เถิด คนเหล่านั้นก็เลยนำเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาให้ เมื่อนำมาให้แล้วจึงถามว่าในเรือนนี้เนี่ยบุตรและธิดาเคยตายไม่มีบ้างหรือแม่ คือถามว่าอ้าว ในในเรือนนี้มีบุตรและธิดาเนี่ยไม่เคยตายใช่ไหม หรือมีมีคนเคยตายไหม พวกเขาเหล่านั้นก็เลยตอบว่าพูดอะไรกัน พูดอะไรแม่ เพราะคน เป็นมีเล็กน้อยคือคนเนี่ยมีความเป็นอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น คนตายนี่แหละมีมาก คนที่เป็นเนี่ยมันมีอยู่น้อยแต่คนตายเนี่ยมีจำนวนมากไอ้ที่ผ่านมาบ้านเราเนี่ยหมู่บ้านเราแต่ละหมู่บ้านเนี่ย มีไหมว่าคนไม่ตาย แล้วหมู่บ้านเนี่ยอยู่มากี่ปีแล้วอยู่ แล้วคนตายอ่ะเท่าไหร่ สรุปแล้วคนตายกับคนเป็นเนี่ยใครมากกว่ากัน นะคนตายเนี่ยมีมากกว่า จึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น นางก็เลยกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นจงรับเมล็ดพันธุ์ผักกาดของท่านไปเถอะ นั่นเป็นยา เอ่อนั่นไม่เป็นยาที่จะรักษาลูกของฉันได้ ก็เอาเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดไปคืนเข้าไป แล้วก็ให้คืนไป จากนั้นก็เที่ยวถามไปที่อื่นโดยทำนองนี้ ตั้งแต่เรือนหลังแรก นางก็ไม่สามารถที่จะหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดแม้ในเรือนหลังหนึ่งหลังหนึ่งได้ พอถึงเวลาเย็นก็คิดว่าโอ้กำหนัก เราได้ทำความสำคัญว่า บุตรของเราเท่านั้นที่ตาย คือมีความคิดว่าบุตรของเราคนเดียวที่ตายคนอื่นไม่ตายเพราะแกไม่เคยเห็นคนตายแหละ แกก็เลยมีคิดว่าบุตรของเราคนเดียวเนี่ยตาย แต่ปรากฏว่าแกไปถามมาทุกเรือนแล้วเนี่ย บ้านทุกหลังเนี่ยมีคนตายทั้งหมดอ่ะมีลูกหลานตายแล้วทั้งนั้น ก็ในบ้านทั้งสิ้นเนี่ยคนที่ตายเท่านั้นเนี่ยมีมากกว่าคนเป็น เมื่อนางคิดอยู่อย่างนี้ หัวใจที่อ่อนด้วยความรักบุตร ก็ได้ถึงความแข็งแล้ว นางได้ทิ้งบุตรของตนไว้ในป่า แล้วก็ไปยังสำนักของพระศาสดา ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณที่สุดข้างหนึ่ง ลำดับนั้นเนี่ยพระศาสดาก็ได้ตรัสกับนางว่า เธอได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดประมาณหยิบมือหนึ่งแล้วหรือ ก็ถามว่าได้มาแล้วใช่ไหมเมล็ดพันธุ์ผักกาด นางโคตมีจึงตรัสทูลถามตอบว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า เพราะในบ้านทั้งสิ้น คนตายนั่นแหละมากกว่าคนเป็น พอเป็นพอรู้อย่างนี้ปุ๊บพระองค์ก็ทราบแล้วแหละนางเนี่ยมีจิตใจอ่อนแล้ว ความยึดติดอยู่ในบุตรของตนเนี่ย ได้ละไปแล้วเนี่ยก็เลยได้แสดงธรรมให้ฟัง ลำดับนั้นเนี่ยพระศาสดาจึงตรัสกับนางว่า เธอเข้าใจว่าบุตรของเราเท่านั้นที่ตาย ความตายนั้นเป็นธรรมที่ยั่งยืนสำหรับสัตว์ทั้งหลาย ด้วยว่ามัจจุระมัจจุราช ฉุดคร่าสัตว์ทั้งหมด ผู้มีอัธยาอัธยาศัยยังไม่เต็มเปี่ยม นั่นแหละลงในสมุทรคืออบาย ดุจห้วงน้ำใหญ่พัดพาคนผู้หลับไหลไปฉะนั้น เมื่อจะทรงแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า มฤตยูย่อมพาชนผู้มัวเมาในบุตรและสัตว์ของผู้ของ และสัตว์ของเลี้ยง ผู้มีใจซ่านไปในอารมณ์ต่างๆไป ดุจห้วงน้ำใหญ่ พัดชาวบ้านผู้หลับไหลไปฉะนั้น อันนี้เป็นคำสอนที่บอกว่าให้เราเป็นผู้มีสติ อย่ามัวเมากับอารมณ์ทั้งหลาย ไปยึดติดในกามคุณอารมณ์อารมณ์ ความสุขทางกามคุณอารมณ์เหล่านี้มันมีความสุขเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ชั่วขณะชั่วประเดี๋ยว บุคคลที่มืดบอด ก็จะ ถูกพัดพาไป ไปลงสู่อบายนะผู้ที่มัวเมา ผู้ที่หลับไหล ลุ่มหลงอยู่แต่กามคุณอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย พวกพวกเหล่านี้ก็จะถูกพัดพาไป พัดพาไปสู่อบายนั่นแหละ ในการจบคาถาเนี่ยนางกีสาโคตมีก็ได้ดำรงอยู่ในพระโสดาบัน ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเห็นสภาพความเป็นจริง เห็นความไม่เที่ยง นะเห็นความไม่เที่ยง ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันดังนี้แหละ ฝ่ายนางกีสาโคตมีนั้นได้ทูลขอบรรพชากับพระศาสดาแล้ว พระศาสดาได้ส่งไปยังสำนักของนางภิกษุณี ให้บรรพชาแล้ว นางได้อุปสมบทแล้วปรากฏชื่อว่ากีสาโคตมีเถรี ในวันหนึ่ง นางถึงวาระในโรงอุโบสถ นั่งตามประทีป ได้เห็นเปลวประทีปคือนั่งตามประทีปก็คือนั่งจุดประทีปเทียนเนี่ยเปลวเทียนนั่นแหละ แล้วก็ได้เห็นเปลวประทีปลุกโพลงขึ้นและหรี่ลง ได้ถือเอาเป็นอารมณ์ว่า สัตว์เหล่านี้ก็อย่างนั้นเหมือนกัน เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ดังเปลวประทีป ที่ลุกโพลงแล้วก็หลีลง พูดถึงพระนิพพานไม่ปรากฏอย่างนั้น ก็คือหมายความว่าผู้ที่ถึงพระนิพพานแล้วเนี่ย ไม่เห็นอาการแบบนี้ เพราะว่าพระนิพพาน ไปมีความเที่ยงไม่มีการเกิดดับนะไม่มีการเกิดดับ พระศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎีนั่นแหละ ทรงแผ่รัศมีไป ดุจนั่งตรงหน้านางแล้วตรัสว่า อย่างนั้นแหละโคตมี สัตว์เหล่านั้นย่อมเกิดและดับเหมือนเปลวประทีป ถึงพระนิพพานแล้วย่อมไม่ปรากฏอย่างนั้น ความเป็นอยู่แม้เพียงขณะเดียว ของผู้เห็นพระนิพพาน ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ร้อยปี ของผู้ไม่เห็นพระนิพพานอย่างนั้น ก็เมื่อไหร่ถ้าเราเห็นสภาพความเป็นจริง แม้ชั่วขณะเดียวนะ พระองค์กล่าวว่าจะมี ประโยชน์มากกว่าคนที่เป็นอยู่ร้อยปี เหมือนกับพวกคนพาลเนี่ยเป็นอยู่ร้อยปีไม่สร้างปัจจัยของตนเนี่ย พวกคนพาลเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า ผู้ที่ หายใจไปวันๆ คือมีมีชีวิตอยู่เพื่อการหายใจ นะนะคนพาลเนี่ยจะเป็นอย่างนั้น คิดถึงแต่กามคุณอารมณ์ มัวเมาอยู่แต่ในกามคุณอารมณ์ ลุ่มหลงอยู่แต่ในกามคุณอารมณ์ บ่นเพ้อถึงแต่กามคุณอารมณ์ เฝ้ารอแต่กามคุณอารมณ์อย่างเงี้ย ลักษณะของคนพาลเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นผู้หลับไหล หลับไหลแล้วก็ต้องไปสู่ใน ข่ายของมัจจุราช เนี่ยสิ่งเหล่านี้ ดังนี้แล้วเนี่ยเพื่อจะทรงแสดงธรรมต่ออนุสนธิจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ก็ผู้ใดเมื่อเห็นบทอันไม่ตาย พึงเป็นอยู่ร้อยปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นบทอันไม่ตายคือพระนิพพานนั้นเนี่ย ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของ คนผู้ของคนเหล่านั้น ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้นนะก็คือในผู้นั้นเนี่ยเราพวกเราเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาเราเห็นสภาพของพระนิพพานเนี่ยซึ่งมีความสงบยิ่ง นะมีความสงบยิ่งมีความที่กิเลสไม่สามารถเกิดขึ้นได้การเห็นแบบนั้นเนี่ยแม้ช่วงขณะเดียวเนี่ยประเสริฐกว่าการมีชีวิตอยู่ตลอดร้อยปี นะแบบนี้ อันนี้ก็นำมาบอกกล่าว ท่านอธิบายเพิ่มเติมว่าบทอันไม่ตาย ความว่า อมตะมหานิพพาน อันเป็นส่วนที่เว้นจากมรณะ คำที่เหลือเช่นเดียวกับคำก่อนนั่นแหละ ในการจบเทศนา นางกีสาโคตมีนั่นแหละนั่งอยู่ณที่เดิมนั่นนั่นแหละ ได้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ พร้อมด้วย ปฏิสัมภิทา นะเป็นผู้ที่ บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิยาเอ่อ ปฏิสัมภิทาแล้วก็อภิญญา นะเป็นผู้มีฤทธิ์นะอันนี้ก็นำมาบอกกล่าวก็จบนะนางกีสาโคตมี ก็ขออนุโมทนา กับบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ามาอุปถัมภ์อุปถัมภ์ภิกษุสงฆ์ให้สามารถดำรงอยู่ได้ในพระธรรมวินัยนี้ ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านทั้งหลายได้กระทำไว้ดีแล้วในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ได้พบแต่ความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานของตนของตน มีความเจริญรุ่งเรืองในธรรม เป็นผู้มีสติมีปัญญาฉลาดในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อความสิ้นไปแห่งวัฏทุกข์กล่าวคือการบรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ โยมตั้งใจรับพรภวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ